สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับกับคอลัมน์ Big Bike Variety ครับ คราวนี้ครับพามาดูเรียกว่าเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตในคลาสหกร้อยดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้ครับอยู่กับพี่เจ้าของรถแล้วเดี๋ยวเป็นพี่ชายผมเองแหละ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนนะครับพี่
ครับผมก็ชื่อแบงค์นะครับธีรวัฒน์ธนสุวรรณทานนะครับตอนนี้ก็ใช้เจ้า
ครับ
อาร์ ซิก คันนี้อยู่เป็นรถสำหรับขับขี่ในสนามแล้วก็ใช้ซ้อมด้วยครับผม
ครับพี่แบงค์ก่อนอื่นเลยก่อนเข้าตัวรถถามนิดนึง
ครับ
คือก่อนจะมาขี่รถในคลาสแบบสปอร์ตหกร้อยแบบเนี้ย
อือฮึ ครับ
ขี่รถอะไรมาก่อนบ้างพี่
คือคือจริงๆผมก็เปลี่ยนรถมาเรื่อยๆนะครับใช้มาตั้งแต่รถสองร้อยห้าสิบใช้หกร้อยห้าสิบมาแล้วก็มาเป็น เอฟ แซด แปด เอฟ แซด วัน ที แม็ก แล้วก็มาเป็น อาร์ ซิก คันนี้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะพี่ สองร้อยห้าสิบ ก็คือรถในคลาสอย่างเนนจา
ใช่ ใช่ก็คือ Ninja นี่แหละครับใช่
อ่าฮะอี อาร์หก ก็เคยใช้
อี อาร์หก เอ็น ใช่
แต่คนจะงง เอฟ แซด คือเป็นรถ เรียกว่าเป็นรถ รถยุคเก่าหน่อย
เอฟ แซด เป็นรถเก่าเลยใช่ครับคือเป็นรถยุคโบราณเลยแหละแต่ว่าก็ปิดการผลิตไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ อ่าฮะ
ครับผม
คือเดี๋ยวก่อนนะพี่แบงค์เริ่มขี่รถเนี่ย คือที่ผมเห็นที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าขี่สนามมาก่อนไหม
ครับ
หรือว่าทำไมเจ้า
อ่า
อาร์ ซิก เนี่ยคือโฉมมันน่ะ ดูรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่รถ standard วิ่งถนน
ได้ คือจริงๆเนี่ยไม่เคยขี่มาก่อนนะครับก็คือใช้รถบนท้องถนนทั่วไปแล้วก็ใช้เดินทางใช้ท่องเที่ยวใช้ขี่เล่นกับเพื่อนแบบนี้เป็นหลักนะครับทีนี้บังเอิญมาเจอว่าทาง Yamaha เนี่ยเขามีกิจกรรมขึ้นมานะครับให้ลูกค้าไปขับขี่กันเราด้วยความที่ว่าผมเนี่ยได้เคยขี่
ครับ
อาร์ สาม มาบ้าง
อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไปขี่กับเพื่อนต่อในสนามเพราะว่าเพื่อนไปขี่สนามกันก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเอา
ครับ
อาร์ ซิก คันนี้มาไปขี่กับเพื่อนในสนามละกัน
เดี๋ยวก่อนนะพี่ คือจุดประสงค์คือซื้อรถคันนี้
ครับ
เพื่อที่ต้องการจะขี่กับเพื่อน
ขี่เล่นกับเพื่อนใช่ครับเริ่มต้นคือขี่เล่นกับเพื่อนเลย
อ๋อคือ อ๋อ คือมันเป็นเรียกว่าเป็นแบบงานอดิเรก
ใช่ใช่
อันนี้คือส่วนตัวพี่แบงค์ชอบขี่รถสนามอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับคือถามว่าชอบไหมจริงๆคือชอบชอบไปขี่เล่นไม่ได้ชอบการแข่งขันอะไร
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้น
แต่ณตอนนี้
ครับ
ลงแข่งในรายการของของอะไรนะพี่
ของ Yamaha Championship ใช่ครับ
มาแชมเปี้ยนชิพครับ คือเป็นรายการแข่งที่ที่ยามาฮ่าเนี่ยเขาเรียกว่าครอบคลุมครบครบทุกคลาสไหมพี่
ครบทุกรุ่นนะครับครบเกือบทุกรุ่นดีกว่าใช้ว่าเกือบทุกรุ่น
ครับ คือไล่ตั้งแต่ อาร์ สาม ไปเลย
ไล่ตั้งแต่ อาร์ สิบห้า ก็มี อาร์สาม
อาร์ สิบห้า
อาร์ ซิก อาร์ วันแล้วก็มี
ครับ
ที แม็ก ด้วยมี เอ็ม ที Series ด้วยรถสาย Naked ทั้งหลายครับ
อ๋อ คือเรียกได้ว่า Big Scooter สปอร์ตคลาสเล็กอย่าง อาร์ สาม คือไปจนถึงรถ
ใช่
อาร์ วันเลย
รถอาร์ วัน เลยใช่
อืม ครับ โอเค ทีนี้คร่าวๆแล้ว รู้จักพี่แบงค์กันมาแล้วว่าขี่รถอะไรคือเป็นคนชอบขี่รถมาก่อนอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับคือชอบขี่รถเที่ยวอยู่แล้ว
ณ ตอนนี้ทำไมมาจบ เรียกว่าเรียกว่ามามาใช้เจ้า อาร์ ซิกอยู่พี่
ฮะ
ตอนนี้
คือจริงๆต้องบอกว่า เอ่อผมหารถที่ขี่สนามกับเพื่อนนะครับ ซึ่ง Yamaha ก็มีแค่ สอง รุ่น
ครับ
ก็คือ R หก กับ อาร์ วัน
อืม
แล้วความรู้สึกคือ อาร์ วัน เนี่ยมันมันเร็วเกินไปสำหรับผมคือความเร็วมันเร็วมาก
ครับ
แล้วรถมันแรงมาก
อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย R หก นี่ละกันน่าจะกำลังดี แล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานของเรา
ครับ พี่แบงค์ถามนิดนึงพี่อันนี้ถามแบบไม่ได้กวนนะ
ครับ อ่าได้เลย
คือถ้าดูตามเวลาของคนที่ขี่รถเร็ว
ครับ
กับขี่รถทั่วๆไป
ครับ
คือเรียกได้ว่าคนขี่ อาร์ วัน เนี่ยกับคนขี่
อ่าฮะ
R หก เนี่ยเวลามันไม่หนีกัน
ใช่
คือคือที่สงสัยเพราะพี่แบงค์บอกว่า รถ อาร์ วัน มันเร็วไป R หก
ครับ
ดีกว่า แต่คือผมดูเนี่ยแม้กระทั่งความเร็วในโค้งความเร็วปลายมันก็เทียบจะแบบใกล้เคียงอ่ะพี่ครับ
ใช่ ใช่ ใกล้เคียงกันมาก ใช่ คือความเร็วในโค้งสำหรับใครที่ยังไม่เคยขี่สนามนะครับ
อ่า
ต้องบอกว่าจริงๆในสนามเนี่ยความเร็วในโค้งมันไม่ได้ต่างกันมากไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หกร้อย หรือ พัน ซีซี ก็ตามที
อืม
แต่สิ่งที่ต่างกันคือช่วงทางตรง ช่วงอัตราเร่งที่ชูดออกโค้งไป
ครับ
ซึ่งสำหรับผมเนี่ย อาร์ วัน มันมันทรงพลัง
ครับ
เครื่องพันจะเป็นพันซีซียี่ห้อไหนก็ตามทีเนี่ยมันเร็วไปนิดนึงแล้ว
อืม
อย่างสนามช้างอย่างเงี้ยความเร็วปลายมันขึ้นไป สองร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเร็วไปสำหรับผม
อ๋อ คือถามว่าขี่
ใช่ก็เลยคันนี้ละกัน
ขี่ได้แหละแต่ว่าพี่แบงค์คิดว่ามันอาจจะตึงไปสำหรับเราหน่อยอืม
ขี่ได้ขี่ได้ ใช่ใช่มันรู้สึกรถมันเร็วเกินไปอ่ะแล้วแล้วสภาพจิตใจเราไม่พร้อมขนาดนั้น
ครับ ครับ
ครับ
พี่แบงค์ถามนิดนึง
ครับผม
คันนี้ตั้งแต่ซื้อมาเลยครับ
ครับ
ได้ขี่แบบเดิมๆบนถนนบ้างไหมพี่
ได้ขี่เดิมๆอยู่ประมาณ สองสามร้อยโล
สองสามร้อยโล
ใช่ก็
<laughs> ขี่ไปไหนครับเนี่ยขี่เล่นขี่วอ
ก็ขี่ warm ขี่ขี่ไกลด้วยนะ ไปถึงเอ่อแถวเกือบเกือบถึงชะอำแถวบางเลนเอ้ยไม่ใช่บางเลนเขาเรียกอะไรอ่ะแถวบางเลนแถวนั้นแหละครับ
อ๋อ อ่า
ไปแถวนั้นแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับจบ
ครับ ก็คือเรียกว่าขี่เล่นก่อน แต่ยังไม่ถึงขั้นพ้น
ใช่
run-in
ยังยังยัง
เท่ากับว่าคันนี้ไปพ้น run-in คือเป็นเปลี่ยน fairing สนามแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือพอเปลี่ยนเสร็จปั๊บคือจริงๆบอกว่ารถมันควร
อืม
run-in นะครับแต่ว่าเอ่อคันนี้เนี่ยผมมาใส่ว่าพอขี่
ครับ
warm เรียบร้อยปั๊บก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทำ service ปกติ แล้วก็ขี่สนามเลย
ครับ ครับ
ครับ
คือเรียกได้ว่าเข้าประเด็นที่ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอืม
เพื่อตรงนี้เลยใช่ใช่ใช่
พี่แบงค์ถามถึง feeling ก่อน
ครับ
feeling ของเจ้า R หก เนี่ยคือที่หลายๆคนนะอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอยากให้พี่แบงค์ช่วยอธิบายนิดนึงว่า
ครับ ครับ
ทำไมมันถึงเรียกว่ารถในคลาสซูเปอร์สปอร์ตหกร้อย
คือต้องบอกว่ารถในคลาสที่เป็นซูเปอร์สปอร์ตมันเป็นรถที่ทำมาเพื่อพร้อมจะแข่งขันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย feeling ของการขับขี่เนี่ยมันจะค่อนข้างเอ่อเรียกว่าเกิดมาเพื่อสนามมากกว่าที่จะไปขี่บนถนน
ครับ
แต่ถามว่าขี่ถนนได้ไหมขี่ได้
ครับ
แต่แค่มันจะเหนื่อยนิดนึงอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็นิสัยของเครื่องยนต์รอบเครื่องเนี่ยมันจะจัดมากนะครับ มันจะไม่เหมือนรถถนนทั่วไปที่เราขี่ใช้งานได้ง่าย
อืม
รอบของรถซูเปอร์สปอร์ตละกันเนาะจะต้องกวาดรอบขึ้นค่อนข้างสูง
อืม
แบบหมื่นสามพันหมื่นสี่พันรอบขึ้นไป
ครับ
เพื่อให้ได้แรงบิดที่เหมาะสมกับการใช้งาน
อืม
ครับผม
คือรอบอะมันเรียกได้ว่าถ้าเป็นรถรถรถที่ออกแบบมาโอเค
มันตึงเลยล่ะ
อาจจะเป็นความจุซีซีเท่ากัน
ใช่
แต่ว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยออกแบบสำหรับใช้ในเมืองขี่ touring เนี่ยรอบก็ต่างกันนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แต่เจ้าคันนี้รอบมันไปหมื่นสามหมื่นสี่เท่ากับว่าอย่างเงี้ยถ้าคนจะซื้อมาขี่บนถนนเนี่ยอย่างที่พี่แบงค์บอกมันอาจจะเหนื่อย
ใช่ ครับ
เพราะว่าขี่แล้วมันลากรอบ
มันต้องไล่รอบใช่ต้องไล่รอบนิดนึง
feel ผมผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมนะพี่มันเหมือนว่ามันบู๊
อ่า
มันบู๊มันมันมันพยายามจะบู๊ตลอดเวลา
ใช่ ใช่คือรอบจะกวาดขึ้นตลอดเวลาถ้าเกิดใครไปขี่ใครได้ลองขี่ R หก เนี่ยจะบอกว่าเหมือนรถมันไม่แรงเหมือนรถมันไม่มีกำลัง
อืม
ใช่ไม่ผิดครับเพราะว่ารอบต้นมันไม่มีจริงๆก็คือต้องรอบหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าขึ้นไปถึงจะเริ่มแบบมีแรงที่จะชูตออกได้
ครับ อืม เหมือนกับว่าถ้าจะขี่สนุกคือต้องใช้รอบให้มันจัดๆครับ
ต้องใช้รอบให้เต็มเลยใช่ครับ
แล้วงี้เจ้าคันนี้พี่แบงค์ขี่สนามเนี่ยขอเอา feeling สั้นๆแล้วกันมันมันเป็นอารมณ์ไหนประมาณยังไงพี่
คือจริงๆเนี่ย R หก จะรถค่อนข้างค่อนข้างดื้อนิดๆนะครับคือด้วยความที่ว่าเครื่องมันสี่สูบเนาะแล้วก็รอบมันต้องจัด
ครับ อืม
รถก็จะออกอาการเหมือนกับตึงๆเหมือนจะเลี้ยวยากๆนิดนึงแต่ว่าพอเราปรับตัวเข้ากับรถได้เนี่ยกลายเป็นว่า
ครับ
เฮ้ย feeling ที่กับกับการขับขี่ของรถเนี่ยมันทำได้ดีมากแล้วก็เสถียรภาพในโค้งเวลาที่เราเลี้ยวรถเข้าไปแล้วเนี่ยมันนิ่งแล้วมันเกาะกับ
อืม ครับ ครับ
track ไปได้
อืม
นะครับมันจะต่างกับรถชาวบ้านนิดนึงอย่างรถบางค่ายเนี่ย ขี่ง่ายพลิกรถไวขี่แบบพลิกไวมากพลิกดีมากแต่ว่า
อืมครับ
พอเข้าโค้งไปมันจะเริ่มแบบ ไม่ไม่ไม่เข้ากับตัวเราเท่าไหร่คือจริงๆต้องบอกว่าที่ผมเลือก
อืม
R หก เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่ามัน match กับวิธีการขับขี่ของผม
อืม
คือไม่ได้บู๊ล้างผลาญแต่คือขี่ให้ไหลเข้าไปตามโค้งตาม
ครับ
track ตามนั้นไป
เหมือนเหมือนกับ feeling ประมาณว่าจริตรถกับเรามันตรงกันเหมือนเคมีมันตรงกัน
ใช่ใช่ใช่จริตมันตรงกันเป็นคำที่ถูกเลยใช่
เพราะว่ามัน มันมันมันมีบางคนที่อาจจะพอมาขี่รถรอบจะจัดเนี่ยอาจจะไม่ชอบ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันโหมันบู๊
อ่าบางคนจะรู้สึกว่ามันเครียด
อ่าครับ
เพราะรอบมันต้องเต็ม
ครับ
แต่ใช่มันมันรอบมันต้องเต็มไม่งั้นมันไม่ไปใช่พอเลยพอมันไปด้วยกันได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่สร้างมาแล้วลงตัวกับเรา
จริตมันตรงกันอืม ครับ ครับ
ครับ
ณตอนนี้ที่ขี่ก็ถือว่า happy
ก็ใช่ครับ happy ดีครับผม
อืมครับ ข่าวว่าพี่แบงค์ลงแข่งรายการ Yamaha Championship
ครับใช่
คันนี้ได้แชมป์อะไรยังไงพี่เล่าหน่อย
<laughs> ก็ก็ลงแชมเปี้ยนชิพปี สองพันสิบแปดนะครับแล้วก็ปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ก็ได้แชมป์มา สอง ปีเลยครับผมได้ที่หนึ่งมา
อืม
หก สนาม
ครับ
ครับผม
ก็คือมันจะเป็นรายการที่เขาแข่งกันต่อเนื่องแหละ
ใช่ใช่ก็แข่งไปเรื่อยๆปีนี้จะเป็นปี
ปีนี้ ปีนี้เขาเริ่มเป็นปีสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ ก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันก็เลยโดนเลื่อนมานิดนึงก็จะเป็นแข่งกันสองสนามเองแล้วก็ไม่มีการเก็บคะแนนประจำปี
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
ครับ
แต่ว่าเจ้าคันนี้ก็ยังไงก็พร้อมลงสนามอยู่ตลอด
พร้อมครับพร้อมก็ก็
อืม
service อีกเยอะเลยพร้อมครับพร้อม
สวิตเยอะ
service อีกเยอะ
เอาโอเคพี่แบงค์พาดูรถนิดนึงคันเนี้ย
ครับผม
ที่ที่พี่แบงค์บอกว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรดู detail ดีกว่าว่ามันทำอะไรไปบ้างพี่
คือ
เริ่มจากตัวไหนดีพี่แบงค์
คือจริงๆของแต่งมันน้อยมากนะครับเพราะว่าคือผมมองว่า
ครับ
รถที่ใช้ในสนามเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเขาเยอะมากคือเดิมๆเนี่ยเขาโอเคอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็ที่ทำไปหลักๆเลยเนี่ย
ครับ อืม
จะมีแค่ตัวท่อนะครับก็คือชุดท่อชุดหนึ่งแล้วก็มีโช้คหลัง
ครับ ครับ อืม
ที่ setting มาใหม่นิดนึงนะครับแล้วก็
ครับ
ปั๊มเบรกบน
ครับ
แล้วก็มีการสะบัดเอาไว้เผื่อ
อ่าฮะ
เผื่อเผื่อมีอาการเยอะเกินไปนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก fairing สนามแล้วก็พวกการ์ดป้องกันเอาไว้ป้องกันเพื่อนป้องกันเราป้องกันตัวรถนะครับ ก็หลักๆน่าจะมีแค่นี้เองครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ครับ
ประมาณนี้ คือเหมือนกับว่า Fairing เนี่ยคนละ fairing กับ fairing เดิม
คนละ fairing กันใช่
อันนี้คือทำสีเป็นลายแบบฉบับของพี่แบงค์แหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้พวกนี้อุปกรณ์พวกการ์ดกันมือเบรกอะไรพวกนี้การ์ดแฮนด์ก็
กาดแฮนด์พวกนี้ก็คือใช่
ก็เหมือนกับที่ในสนามควรจะมี
ใช่โช้คหน้าเป็นโช้คเดิม
อ๋อช่วงหน้าโช้คเดิม
โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมครับ
ครับ
เอ่อแต่ว่าปรับตั้งนิดหน่อยนะครับก็คือได้ได้พี่โก้พูดได้เนาะ
ครับได้ได้พี่
ได้พี่โก้ยูเทิร์นนะครับช่วยปรับตั้งโช้คหน้าให้โช้คหลังก็เปลี่ยนเป็นของเออร์ลินมานะครับก็ได้พี่โก้ช่วยเซตให้เหมือนกันครับ
อืม อืม ครับ อ๋อก็คือเรียกได้ว่าเน้นการปรับเซต
ใช่ใช่
ซะส่วนใหญ่เจ้าคันนี้นะครับ
ใช่ครับจริงๆโช้คหลังเนี่ยไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่แต่โดนบังคับให้เปลี่ยนก็เลยต้องเปลี่ยน
ครับ คันนี้พี่แบงค์ถามนิดนึงเวลาวิ่งเอาวิ่งสนามเรียกสนามช้างแล้วกันเวลาอยู่เท่าไหร่พี่ที่ดีที่สุด
อ่า <laughs> ครับผม ที่ที่ดีที่สุดของคันนี้ที่ผมที่ไม่ใช่คันนี้ดีกว่าเพราะรถไปได้มากกว่านี้ของผมแล้วกันที่ผมทำได้นะครับกับ
อ่า อ่า ของพี่แบงค์
R หก คันนี้อยู่ที่นาทีสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าจุดห้า ครับ
โหเร็วนะเร็วนะสำหรับ อาร์ ซิก นะเพราะว่า
นั่นน่ะสิ
ผมเห็น อาร์ วัน บางคันวิ่งกันอยู่นาทีสี่สิบห้า สี่สิบสี่คือคือต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารถใช้ในสนามอ่ะ
ใช่ใช่
คือที่ต้องบอกว่ามันเร็วกว่าเพราะว่าพอทางตรงอ่ะรถพันซีซีแน่นอนว่ามันชูดอ่ะ
ใช่ใช่
ต่างกันแบบเรียกได้ว่าคนละเรื่องเลยครับหายแล้วอย่างสนามช้างเนี่ยมันจะมีโค้งหนึ่งไปโค้งสาม
โอ้พุ่งหายเลยใช่ครับ ใช่
โค้งสามมาสี่เนี่ยก็คือหายละ
สามมาสี่ใช่
คือทิ้งกันเกือบครึ่งรอบแล้ว
คืออย่างน้อยทิ้งสองวิแน่นอนตรงนั้นถ้าเป็นอาร์
อ่าใช่ครับ
วัน ใช่ครับ
โอเคจริงๆก็ประมาณนี้สำหรับอาร์
ครับผม
ซิก นะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไหนๆวันนี้มาเจอกับพี่แบงค์แล้ว
<laughs>
ขนรถนะครับมาให้เราดูถึงสองคันนะครับคันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สปอร์ตแต่อีกคันนึงนะครับที่อยากจะนำเสนอสำหรับพี่แบงค์ของเรานะครับเพราะว่าจากสปอร์ตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันไปสายป่าได้ยังไงเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันครับ
มันไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย <laughs> นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับสับรถเรียบร้อยพี่แบงค์
ครับผม เรียบร้อยสลับล่าง
สลับร่างนะครับพี่แบงค์ถามนิดนึงเจ้าคันนี้คือมองหน้าตาคนคนทั่วๆไปอาจจะไม่รู้เลยว่ามันคือรถอะไรแนะนำนิดนึงพี่แบงค์
ครับผม เป็น Yamaha เหมือนกันครับดับเบิลยูอาร์
ครับ
หนึ่งห้าห้า อาร์ นะครับก็คือของปี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งออกมาครับผม
ครับคือเป็นวิบาก รุ่นใหม่แหละของ Yamaha
ใช่ใช่ใช่เป็นรถเป็นรถแนวกึ่งแล้วกันกึ่งวิบากครับผม
ครับ ครับพี่แบงค์ถามนิดนึงจากสายสปอร์ตขี่สนาม
ครับ ครับ
ทำไมมาเป็นในตัวนี้ได้พี่
คือต้องบอกว่าจริงๆผมไม่ได้ชอบขี่ในสนามเนาะอย่างอย่างที่บอกไปตอนแรก
อืม
บังเอิญว่าชอบขี่รถ
ครับ
แล้วพอขี่ไปเรื่อยๆคือก่อนหน้านี้ผมขี่ touring ใช่ไหมครับขี่เที่ยวก็ไปทั่วประเทศละเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังขาดหายไป ก็คือการเดินทางในแบบ enduro หรือแบบทางดินทางวิบากพวกนี้นะครับก็เลยเริ่มมองหารถในแบบนี้เนี่ยมามาขี่เล่น
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ touring เคยแล้ว
ใช่
สนามก็ขี่แล้ว
สนามแล้ว <laughs> เหลือวิบาก
สายป่าต้องมาสาย dirt สาย
<laughs> ใช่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 
dirt สาย dirt ต้องมาทีนี้พี่แบงค์ทำไมถึงเลือกเป็นเจ้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ครับ
คือจริงๆผมดูไว้เยอะนะครับดูไว้หลายคันเลยแหละแล้วก็บังเอิญมีโอกาสได้ไปลอง ดับเบิลยูอาร์
ครับ
มาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ มันโอเคอะ
อืม
รถมันอาจจะสูงนิดนึงคือมันสูงอยู่แล้วรถแนวนี้แต่ว่าด้วยช่วงล่างด้วยด้วยระบบของตัวรถที่ที่ได้มาเนี่ยครับค่อนข้างเหมาะกับการเราเหมาะกับเรา
ครับ ครับ
คือถามว่าไม่ได้อะไรกับยามาฮ่าขนาดนั้นแต่ว่าบังเอิญว่ารถเขาสร้างมาแล้วเราขี่แล้วเรารู้สึกว่ามันถูกจริตกันแค่นั้นเอง
อืม อืม ครับ คือมันเหมือนกับว่าจริงๆพี่แบงค์ไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยไม่จำเป็นต้องยามาฮ่าแต่คือด้วยยามาฮ่าเนี่ยรถมันเขาเรียกว่าไงมันครอบคลุม
ไม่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  ใช่ใช่
คือคลาสมันมันมันเขาซอยถี่มาก
ใช่ใช่
คันนี้มันก็ถือว่าตอบโจทย์สาย dirt ของเรา
ใช่ซึ่งผมไม่ได้ต้องการรถที่แบบจัดจ้านมากมายผมต้องการรถที่ขี่ไปได้สบายๆขี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ คันนี้นี่ถามนิดนึงเอาไปขี่เล่นกับเพื่อนนี่ไหมเนี่ยพี่
ใช่แล้วขี่เล่นกับเพื่อนอีกเหมือนกัน
คือซื้อรถมาตอบโจทย์งานอดิเรกจริงครับ
ถูกต้องครับเป็นงานอดิเรกจริง
พี่แบงค์แน่นอนคันนี้ผมมองแล้วมันไม่เดิม
ๆครับ
มันไม่เดิม อธิบายให้เล่าให้ผมฟังหน่อยพี่มันมันทำอะไรไปบ้างคันนี้
สุดๆเลยคือสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์โอเคแน่นอนมันเป็นเขาเรียกว่าธีมเดียวกัน เป็นทีมเดียวกันกับกับ
ใช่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 
R หก
ใช่ครับคือจริงๆสีเหลืองเนี่ย
นะครับ
ผมไม่ได้ชอบสีเหลืองแต่ว่ามันเด็ดดีแล้วมันหารูปง่าย
อ่า ครับ เออที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่แบงค์ทำไมมันต้องเป็นทีมแบบเหลืองดำ
มันหารูปง่าย
คือเวลาถ่ายรูปแล้วมันเด่น
ใช่ครับมันเด่นแค่นั้นเอง
อ๋อ เลยเป็นแล้วเบอร์สี่สิบห้าอันนี้มีมีที่มาที่ไปไหมพี่
เบอร์สี่สิบห้าจริงๆมีที่มาครับคือผมคือทุกคนนะเนาะเวลาเราขี่ในสนามเราต้องมีคนสอนนะครับซึ่งคนสอนผมที่ที่เรียกว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งเลยแหละที่สอนมาหลายปีมากจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คืออาจารย์เป็ดนะครับพี่เป็ดวรวุฒิพุทโธนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ อืม
ซึ่งพี่เป็ดเคยใช้เบอร์สี่สิบห้าในการแข่งขัน
ครับ
พอผมลองเอามาแข่งขันบ้างก็เลยบอกพี่เป็ดว่าผมยืมเบอร์พี่แล้วกันนะเอาติดเบอร์สี่สิบห้าเลยพร้อมลายเซ็นให้ด้วยเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับ
ก็เลยเป็นเบอร์สี่สิบห้าครับ
อ๋อเป็นเบอร์สี่ห้าที่มาที่ไป
ใช่เพราะผมถือว่าผมได้เริ่มในสนามเนี่ยจากพี่ต๋องสี่สิบกะลาดนะครับแล้วก็พี่เป็ดที่เป็นคนสอนมาครับ
ครับ คันนี้พี่แบงค์นอกจากติดสติกเกอร์แล้ว
ครับ
ขอพาดูตั้งแต่หัวเลย
ตั้งแต่หัว
คือเนี่ย ชิ้นหน้าเนี่ยไฟหน้าไม่อยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คือแนวเนี่ยมันมันได้แรงบันดาลใจมาจากรถอะไรพี่แบงค์
ได้แรงบันดาลใจจากรถอะไรได้จากรถแนวแรลลี่ครับพวกรถที่เป็นปารีสดาก้ารถแข่งแรลลี่พวกนั้นซึ่งผมชอบรถแบบนั้นนะแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
ยังไม่มีทักษะพอจะไปขี่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบหน้าประมาณนั้น
อืม ครับ
ก็เลยหยิบมาลองแปลงใส่บนบน ดับเบิลยู อาร์ คันนี้ครับ
ให้มันได้ feel หน่อย
ใช่ให้มันได้ feel ขึ้นมานิดนึงซึ่งมันก็ใช้งานได้ดีนะโอเคเลยแหละ
ครับ คือถ้าว่าตอนนี้ไฟหน้าก็เล็กลง
ใช่ครับ
ชิวบังลมนี่ยังไงนะพี่แบงค์ที่ได้มา
ชิวบังลมแปลงมาครับ
อ๋อแปลงมาครับ
จะบอกว่าสั่งสั่งมาแล้วก็แปลงแปลงเสียบเสียบเอาใส่ได้จบ
ครับ คือเอาที่เราใส่แล้วใช้ได้ครับ
ใช่ใช่คือทำเพื่อทำเพื่อใช้งานพวกนี้คือทำเพื่อใช้งานหมดเลย
นอก ครับ นอกนั้นมีมีจุดไหนคือส่วนใหญ่จะเดิม
ครับ ส่วนใหญ่จะเดิมครับจุดที่จะเปลี่ยนเลยก็มีแค่
ครับ
ยางแล้วก็มีสเตอร์ที่ทดให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเอาไว้ดันขึ้นเนินพวกการ์ดแฮนด์ก้านเบรกแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อเขาเรียกอะไรนะการ์ดท้องเครื่องเอาไว้กันหินใช่
อ่าแข้งพวกแข้งแข้งครับกันแข้ง
มีคอท่อที่เปลี่ยนมาแล้วคือต้องบอกว่ารถคันนี้ผมเอาไว้ขี่เข้าป่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขี่บนถนนก็เลยทำเต็ม
ครับ อืม อืมเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าไม่มีกระจกข้างไม่มีอะไร
อยากเปลี่ยนอะไรก็คือเปลี่ยนได้เลย ใช่ใช่คือจริงๆถ้าขี่บนถนนควรมีนะ
คันนี้คือ อืม
ครับผม
ขี่สนามขี่ได้ไม่ขี่สนามขี่ในป่าขี่เข้าป่าเลยพี่แบงค์ถามนิดนึงทำไมยางพี่แบงค์บอกว่าต้องพี่เปลี่ยนยาง
ใช่ ครับ
คือยางเดิมมันก็ให้มาเป็นยางหนามอยู่แล้ว
ใช่ใช่คือ
ทำไมถึงต้องเปลี่ยนพี่
ยางเดิมของ ดับเบิลยู อาร์ ที่ให้มาค่อนข้างโอเคนะครับคือไปได้ทุกที่เหมือนกันผมก็เอาไปได้ทุกที่ลงน้ำลุยหินขึ้นดินขึ้นทรายได้หมดแต่ว่าที่เปลี่ยนเพราะว่าเวลาเราไปเจอเลนยิ่งช่วงนี้ฝนตกหนักๆเนี่ยเวลาเจอดินเลนเยอะๆเนี่ยยางเดิมมันตะกุยเหนื่อยไปหน่อยนึงก็เลยเอ้ยเปลี่ยนละกันเป็นยางตัวนี้นะครับจะได้ตะกุยดีขึ้น
ครับ อืม อ่า เกี่ยวไหมพี่ว่าเหมือนดอกมันลึกไม่พอ
ใช่ครับคือดอกของยางเดิมจะเล็กกว่านี้แล้วก็ร่องที่ใช้ในการสลัดดินมันจะเล็กลงมันก็ทำให้เวลาเจอเลนมันไปยาก
ครับ อ่า อ๋อมันจะลื่น
ครับ มันจะ
ใช่ไหม
ใสๆหน่อยใช่
มันมันไม่ไม่ก็ตะกาย
ใช่ใช่มันจะไม่ไปไหนเลยมันจะขุดอยู่ตรงนั้นเลย
ครับพี่ อืม ครับ
ครับผม
คันนี้พี่แบงค์
ครับ
คือรถเดิมๆมันอ่ะมันค่อนข้างสูงเหมือนกันคันนี้ต้องโหลดต้องอะไรไหมพี่
ใช่ ไม่ได้โหลดครับ
ไม่โหลดเดิมๆเลย
รถทุกคันผมไม่โหลดก็คือเน้น standard ให้มากที่สุดแล้วก็สิ่งที่ต้องทำที่สุดคือปรับตัวเองให้เข้าไปที่รถให้ได้ก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันจะไม่มีอะไรละครับ
feeling ของดับเบิลยู
ครับผม
อาร์ คันนี้เป็นไงพี่
คือต้องบอกว่ามันอืดนะคือถ้าใครหลายๆคนบอกว่ารถไม่แรงไม่แรงครับมันอืดแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือมันอืดก็จริงแต่เราคุมคันเร่งได้ง่าย
ครับ อืม อืม
พอเราคุมคันเร่งได้ง่ายเนี่ยเราอยากไปไหนเราไปได้เราดันคันเร่งขึ้นได้แล้วมันก็ไม่ดับมันก็ไม่อะไรดันขึ้นเนินชันๆสี่สิบห้าองศาอย่างเงี้ยอัดคันเร่งเดียวขึ้นไต่ได้เลยใช่
ครับ คือคือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าคือหลายๆคนนะครับสนใจใน
ครับผม
ดับเบิลยู อาร์คันนี้อยู่
ครับครับ
แต่ที่เขาชอบคิดกันว่าอ่ารถมันไม่แรงที่พี่แบงค์บอกอย่างเงี้ยพี่แบงค์ถามนิดนึงไปทางโหดๆแต่มันไปได้ไหม
ใช่ ไปได้ไปได้หมดเลย
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วด้วย
อืม
อันนี้จริงๆคือยับมาแล้วด้วย
ครับ
ล้มไปล้มมาเละเทะหมดแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ถ้าถ้าจะเอาไปขี่ทาง
ครับ ครับ
Enduro พวกนี้ก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนสเตอร์หลังเพิ่มสเตอร์หลังให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
อืม ครับ ให้มันมีแรงบิดช่วงต้นหน่อย
ใช่ให้มันมีแรงดันอึ๊บให้ง่ายขึ้นนิดนึงแค่นั้นครับก็ไปได้แล้วไม่มีอะไรเลย
ครับ อืมครับ อืมนี่จากแนะนำจากผู้ใช้จริงนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่ผมบอกอะว่าคือคนจะชอบคาดหวังว่า
ครับ
ดับเบิลยู อาร์ ไม่อยากได้เพราะมันมันไม่แรง
ครับ
คือคือคนอาจจะชอบเข้าใจว่าพอขี่รถแนวเนี้ยต้องบิดเป็นมาบิดเป็นมา
ต้องตืดต้องตืดลองไปขี่เข้าป่าดูสักรอบหนึ่งแล้วจะรู้
อืม ครับ
นะครับคือไอ้รถตืดๆที่แบบคันเร่งมาจัดๆเนี่ย
อืม
ใช่มันมันมันถ้าคนขี่ได้มันขี่ง่ายมันสนุก
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราคุมคันเร่งไม่ได้เนี่ยมันพร้อมจะตีลังกาเลยนะในขณะที่
ครับ
ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันไม่ตืดมากมันไม่จัดมากแต่ว่ารอบเขาคุม control ได้ง่าย
มันไม่ล้นนะพี่นะ
ใช่แล้วซึ่งโดยนิสัยผมคือผมขี่ไปเรื่อยๆ
ครับ
มันก็เลยไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
ไปไปตืดมากครับผม
ครับ พี่แบงค์อย่างเงี้ยผมถามหน่อยถ้าการใช้งานในป่าเนี่ย
ครับ
ยังจุดเด่นของเจ้าคันนี้
ครับ
อาจจะไม่แรงจริง
ครับ
น้ำหนักเบาเนี่ยช่วยเยอะไหมพี่
น้ำหนักเนี่ยจริงๆหลายคน
สำหรับพี่แบงค์
หลายคนสงสัยนะว่าเฮ้ยมันหนักขนาดจริงๆมันถือว่าหนักนะครับ
ครับ อ่าถือว่าหนัก
หนักร้อยสามสิบกว่ากิโลมันซึ่งถือว่าหนักสำหรับรถในแนวนี้
อ่าถ้ารถในในในคลาสนี้
ใช่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นกับน้ำหนักเนี่ยคือช่วงล่าง
ครับ
ช่วงล่างมันทำให้เรามั่นใจกับรถแล้วเราขี่กับรถไปได้
อื
น้ำหนักรถเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย
ครับ
เวลาเราลงตะกุยน้ำเนี่ยน้ำหนักรถมันช่วยให้รถมันเกาะน้ำไปง่ายขึ้นแต่ว่าเวลายกมันเหนื่อยแค่นั้นเอง
อ๋อ คือเรียกได้ว่าเข้าป่าไม่ควรไปคนเดียว
แค่นั้นเลย ใช่มีเพื่อนไปด้วยหลายๆคนจะดีขึ้นเยอะครับ
มีเพื่อนด้วยดีกว่านะบางคนบอกว่าซื้อรถเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวลุยป่าคันเดียวเลย
ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไปคันเดียวนี่
เข้าไปได้สักแป๊บหนึ่งนะพี่อยากจะถามหาเพื่อน
มีเหนื่อยใช่ยกเว้นว่าเก่งนะถ้าถ้าเกิดขี่เก่งอยู่แล้วขี่เป็นอยู่แล้วเฮ้ยไปได้ไปเลยครับไม่มีปัญหา
ครับ ครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นจะพูดว่าของเล่นก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นของที่ที่พี่แบงค์ชอบ
ใช่ใช่
ขี่อยู่แล้วด้วยทั้งรถสนามอย่าง วาย แซด เอฟ R six นะครับแล้วก็อย่างรถสาย
ครับผม
dirt อย่างนี้ครับ WR หนึ่งห้าห้า
ครับผม
R คันนี้นะครับก็ยังไงวันนี้ครับ
ใช่ครับ
Big Bike Variety ครับนักเลงมอเตอร์ไซค์เราขอบคุณพี่แบงค์มากๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับจูดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็ครั้งหน้านะครับเราจะพาไปชมรถนะครับสวยๆรถเด็ดๆรุ่นไหนอีกนะครับฝากติดตามมันด้วยนะครับในเพจนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับสวัสดีครับ
ครับ